โดนโดนแล้วเปิด เปิดโอ้โหมาอีกแล้วเหี้ยตัวใหม่โอ้โหดูกันโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย ใหญ่มากโอ้โหโอ้โห ปลาไงลูกชิ้นโอ้โห คืนนี้เรานอนนี่กันนะครับ นอนบน นี่ครับ แพบนกระชังนะครับ ใช้ชีวิตกินนอนอยู่กลางเขื่อน เจอกัน คลิปต่อไป สวัสดีครับแซ่บในซอยโคราชมาแล้วครับผม กับใช้ชีวิตติดเขื่อนครับ หาอยู่หากินกลางเขื่อนนะครับ ตอนนี้ก็ คลิปนี้ก็เป็น อี พี ต่อมานะครับ จากคลิปก่อนหน้านี้ครับ ตอนนี้เช้ามืดแล้วครับตื่น เพื่อเตรียมตัว ออกไป ตกปลาให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วทำอาหาร ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเตรียมของออกเรือกันครับ ครับเช้านี้ก็จะมาหาตีปลาชะโดข้างกระชังก่อนนะครับเดี๋ยวสายๆไปตกปลาตะเพียนต่อวันนี้ปลากระสูบไม่ตกเลยนะครับ ข้างนอกลมมันแรงนะครับ เดี๋ยวหาเลาะๆแถวกระชังปลาแถวนี้ครับมาครับ ไปกัด โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชม เห็นไหมครับโอ้โหตัวยังใหญ่ <laughs> กัดไม่โดน กัดไม่โดนเบ็ดครับ โอ้โหตกใจหมดเลย <laughs> กัดหัวเรืออีกแล้วโอ้ โดนโดนแล้ว โดน โดนโอ้โหกัดนู่นเลยกัดโคตรไกล จะรอดไหมเนี่ย เข้าเชือกแน่นอน เฮ้ย ว้า พันเชือก หายแล้ว อุ้ยโอ้โห หลุดไปแล้วครับ โอ้ย เซ็งเลย กัดยังไกลมาเอาอาหารเชือกอีก โอ้โห กระชังนี่เขาให้อาหารปลาพอดีครับเห็นฝูงปลาตะเพียนขึ้นนะครับเดี๋ยว เปลี่ยนบรรยากาศไปตกปลาตะเพียน นี่อุปกรณ์มาแล้วนี่หัวอาหารปลาแช่น้ำแล้วก็คันสปิ๋วนะ โดนแล้ว
ได้แล้ว โอ้ง่ายไปนั้นเลย
มาแล้วครับ <laughs> ตกชะโดไม่ได้เอาตะเพียนแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ไซส์ใหญ่ด้วยครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่
โอ้ไหนไหม
มาแล้วครับท่านผู้ชม มาแล้วครับปลาตัวแรก <laughs> ได้เมนูแซ่บๆแน่นอน <laughs> น้าเจ้าของกระชังปลาบอกว่าปลาตะเพียนมันขึ้นนะครับให้เข้ามาตกนี่ <laughs> ใสสวยเลยนี่ครับ เดี๋ยวแล้วครับ มาแล้วครับตัวแรกครับ <laughs> ชะโดไม่งอเลยนะเล่นตะเพียนไม่หมดแล้ว
อะไรอะอะไรอะ
อะไรครับ
อะไรอะ
อุ้ยมีคนมาท่านผู้ชม <laughs> มีเรือมามีเรือมา ครับ ช่างนายขับสิบสองนะช่างนายเบอร์หกสายเบิร์นมาแล้ว โดนยัง
ได้กระสูห้าตัว
กระสุนห้าตัวแล้วโอ้สุดยอดจริงๆเลย
เดี๋ยวผมยิงปลาตะเพียนก่อน
อ๋อนี่จะมายิงปลาตะเพียนนะ ดูดูท่านผู้ชมครับผมตกเอาเลยคนนี้จะมายิง <laughs> ช่างนายช่างนายนี่ทีมเดียวกันครับขับสิบสองอะ
อาทิตย์อาทิตย์
เบอร์หกครับ
เห็นตัว
อันนี้เป็นเรือสิบสองฟุตโมเดลกับผมนะครับ เครื่อง Honda ครับสามสิบแรงเท่ากันแต่วันนี้เป็นสี่จังหวะ เดี๋ยวมาตกนี่ครับเขากำลังให้อาหารปลา เราก็ตกปลาตะเพียน นอกกระชังเลยครับ นะครับลุยต่อ เห็นแวบๆตรงนู้นขึ้นลำอะไรครับนู่น โอ้โหดูขึ้นลำแล้วครับ <laughs> ช่างนายจะมายิงนะ <laughs> ผมตกอะช่างนายจะยิง
โตแล้วครับโตแล้วครับ โอ้ได้เลยเว้ย
โอ้โหสุดยอด
โอ้แม่นจริงๆเลย
ฟุกเปล่า ฝั่งนู้นช่างนายยิงว่าปืนยิงโดนแล้วครับ หาอะไรครับ
ใช่ไหมครับต้องกิน
โอ้โห
มาแล้ว
เอ้ยสุดยอดเลยนะท่านผู้ชม <laughs> ช่างนายสายเบิร์นเนี่ยยิงแม่นนะเนี่ย โอ้โหครับท่านผู้ชมตัวมันเริ่ม มันอะไรอะทะลุโลนะโลกว่า
โลกว่า
โลกว่าครับซูมไกลๆอยู่คนละฟากฝั่งกระชังนี่สุดยอดนะเดี๋ยวก็มาดูใกล้ๆอีกทีนึง
กินน้ำก่อนนี่คุณ
ครับผมขอบคุณมากครับ มีอยู่ครับบนเรือ นอนเปลสบายแล้ว ต่อแล้วครับต่อแล้วครับ ปื๊ดปื๊ด ปื๊ด ปื๊ดโอ้โหโดนครับท่านผู้ชม
ได้ไหม
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้โห เลย มาอีกแล้ว
ตัวนี้ตัวน้อย
นี่นี่มาแล้ว ปลาส้มปลาส้ม ปลาเด็ดเดียว แหมมาอีกแล้วตัวที่สองแหมได้มีเมนูแซ่บๆแน่นอนครับท่านผู้ชมรอดูท้ายคลิปนะว่าผมจะทำเมนูอะไรครับ ผมเมื่อกี้ตกตรงข้างกระชังนี่นะครับ ข้างกระชังนี่ ข้างบน กระชังปลาของช่างเล็กครับนี่ครับขอบคุณช่างเล็กนะครับ กับแฟนนะครับที่อนุญาตให้มาตกปลาข้างกระชังและช่างเล็กใจดีครับบอกว่าถ้าทีหลังมานะสามารถมานอนตรงนี้นะมานอนค้างคืนแล้วมานอนหลบฝนได้ครับที่นี่ครับขอบคุณมากๆครับนี่ครับมิตรภาพดีๆจากชาวบ้านที่นี่
ไปแพก็ได้นุ่นแพอยู่ฝั่งนู้น
เห็นว่ามีแพด้วยนะมีแพท่องเที่ยวด้วยแต่ช่วงนี้แพเขาปิดอยู่ครับเดี๋ยวว่า
แพ แพเที่ยวอยู่ฝั่งนู้นไปนอนได้
เปิดบริการเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ท่านผู้ชมดูอีกทีเผื่อใครอยากมาเที่ยวนะ อำเภอคอนบุรีนะครับไปดูน้ำตกแก่งวังเต่านะไปดูฝูงผีเสื้อนะครับที่คนเคยดูคลิปผมแล้วอาจจะเคยเห็นนะครับฝูงผีเสื้อนับแสนนะฮะต้นน้ำทางในมาแล้วครับ ไหน โอ้โห โดนฝีมือช่างนายยิงตัวเบิ่มเลยครับ โอ้โหตัวนี้ ไม่ต่ำกว่าโลครึ่ง โอ้โหท่านผู้ชมดู ตัวเบิ่มเลย ยอด ไหนกระสูบกระสูบโชว์กระสูบหน่อยดิ
โอ้โหกระสูบมีแต่ไซส์นี้ครับ
กระสูบก็ได้ นี่
ห้าตัวห้าตัว
นี่ไซส์สวยๆเลยแม่สุดยอดจริงๆ โอ้โดนแล้ว มาแล้วครับโอ้ย โอ้ยพันพัน อือหือ ปลาตะเพียนไซส์สวยๆ โอ้โห ไซส์สวยๆเลย ฮ่าสี่ตัวแล้วครับ โอ้โดนโดนนี่ครับนี่ โดนนี่ครับ โอ้ยดึงดึง เมื่อกี้วัดว่าวไปรับแล้ว โอ้โห โอ้ โอ้โหไซส์สวยเลยครับ อ่อนแรงเนี่ยมือ อึ๊บ นี่ ไซส์สวยๆอีกแล้ว เก็บไป มาได้โดนอีกแล้วครับโอ้โหย่อนไปโดนอีกแล้วโอ้ โหตัวใหญ่ครับตัวนี้ โอ้โหดูพัน ยังไม่ขึ้นเลยครับคันอ่อนมาก อือหือโอ้โห ตัวสวยเลย ตัวครับ บึ้มสวยๆเลย เดี๋ยวเก็บเก็บหาสกอร์เพิ่มหน่อย โดนอีกแล้วมาโอ้โห คันนั้นอ่อนเล่นมันเลยครับเนี่ย มาแล้ว มาอีกแล้ว นี่ตัวสวยๆนั่นเลยครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โห สวยๆแล้วครับ โอ้ย สวยๆมาอีกแล้วเนี่ย มันนะอย่างเงี้ย ปลาแดดเดียวนะปลาเค็ม แผ่นะขอดเกล็ดแผ่หมักเกลือ ตากแดดเดี๋ยวเลยเก็บไปได้หลายตัวแล้วเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหมาอีกแล้วแกตัวใหม่แกตัวใหม่แกตัวใหม่โอ้โหดูกันดูดึงดึงกันโอ้ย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 
สวิง เอาสวิงตั้งเลยครับสวิงตั้งเลยครับ
โอ้ โอ้ดูคันดูโคตรมันนะคันอ่อนๆ โอ้ หนักหนักตัวนี้ มีคนมาเชียร์นะ เปลี่ยนใจได้แล้วเดี๋ยวมันนะ
พลาดได้ดีกว่านะ
ไปตกแม่งแล้วชะโดตกปลาตะเพียนนี่แหละ โอ้ตัวเลอะเลย
ไปใกล้ๆดีกว่าจะได้มัดเป็นหนัง
ใหญ่โอ้โหเอาขึ้นไม่ได้มันไม่หมดแรง
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวตักให้นะครับ
ต้องหาคนมาตักแล้วตัวใหญ่ โอ้โห โอ้ดูตัวเป็นโลเป็นไรตัวเลือด
เป็นโล
มันใหญ่แล้วตัวนี้ ขายเบียกหน่อยจะขาดจะขาด
หวานหวานหน่อยหวานหวานหน่อย
โอ้ยมีคนมาตักปลาให้แล้วครับ โอ้โหตัวมันเริ่มเหมือนกันท่านผู้ชม
โอ้ตัวนี้
โอ้ขอบคุณครับ
ตัวนี้บิ๊กเลย
ดูตัวครับท่านผู้ชมเอ้ย
เป็นโล
เกือบโลครับตัวนี้โอ้โห แม่เล่นคันอ่อนๆนี่มันมากครับ ดูตัว โอ้โห มันจริงๆครับ นี่ตกคันอ่อนๆนี้ครับมันมาก มาเอาอุปกรณ์ อุ้ยโอ้ยหันมาทุ่นหาย ไปเนาะตัวเล็กตัวเล็ก โอ้โห โอ้ อืม มาอีกแล้ว
เอ้ากินตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
นั่นนั่นโอ้โหเห็นไหมล่ะ โอ้ใสสวยไหมล่ะ
โอ้ มันไม่เห็นกระตุกเย็นเลย
ไปเด็ดไปเด็ด ตั้งไหนก็โดนนะ
ไม่มีทุนนะครับไม่มีทุน
ตกแบบไม่ใช่ทุ่นครับ โอ้โห ไอ้ยะไอ้ยะ
โอ้แรงดีจริงๆเลยนะ
โอ้ยอมเข้า โอ้โหยอมเข้าโอ้โหเรียบร้อยไอ้
โอ้โห
โอ้ตัวนี้โคตรใหญ่ ใหญ่มากโอ้โหนะ ท่านผู้ชมดูตัว โลกว่าครับตัวนี้ ใหญ่จริงๆ โอ้โหเดี๋ยวปลดเบ็ดก่อน ดูตัวครับโอ้โหด้วยท่านผู้ชม ใหญ่สุดเลยครับตัวนี้ไป โลกว่าครับตัวนี้ แม่ใหญ่จริงๆ โอ้โหเสียวขาดมากเลยสายหกปอนด์ หวานหวานเลยต้องเล่นหวานหวานเลยครับนี่โอ้โหเสียดายไม่ได้ตั้งกล้องตอนมันกินเนาะ แม่ สุดยอดเลยครับเนี่ย ฝนมาแล้วครับ โอ้จะรอดไหมเนี่ยมืดตึ๊บมาเลยครับ ครับ เดี๋ยวเก็บของอะ เดี๋ยวไปดูปลารวมแล้วก็ไปทำเมนูแซ่บๆท้ายคลิปที่บ้านแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไม่ทันครับ บ้านไงครับ มาดูผลงานปลารวมครับนี่ครับ โอ้โห กลับมาถึงบ้านแล้วก็นี่ ฝ่ายผลิตฝ่ายผลิต สวัสดีน้องเอมสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
<laughs> นี่ครับผมไม่ตกมาแล้วก็ต้องให้ลูกน้องช่วยกันทำนะ ให้น้องเอมกับน้องหนึ่งทำนะครับผมเนี่ย เดี๋ยว เราไปดูว่าวันนี้ ผมไม่ทำนะวันนี้จะให้น้องเอมทำดูว่าน้องเอมจะทำเมนูอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ มาแล้วหลังจากน้องเอม แล่ปลาเสร็จเรียบร้อยนะบางส่วนหมักไว้ทำปลาแดดเดียวนะแล้วก็แจกเพื่อนบ้านไป
ใช่ค่ะ
ส่วนวันนี้ก็จะทำเมนู
แกงปลาตะเพียนใส่วุ้นเส้นนะคะ
อ๋อแต่ถ้าปลาตะเพียนเยอะนี่น้องเอมจะทำยังไง
ปลาตะเพียนเยอะทิ้งค่ะ
นะไม่ใช่ กรณีก้างปลาตะเพียนมันเยอะน้องเอมจะทำยังไงครับ
ก้างปลาตะเพียนเยอะก็เราก็หั่นก่อนนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆ ถ้าก้างใหญ่ก็ดึงออกก่อนค่ะ
ครับ
ก้างเล็กก็หั่นเป็นชิ้นก่อนแล้วเราก็เอาไปสับค่ะ
อืมอันนี้จะทำเป็นสไตล์ลูกชิ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทำเป็นแบบลูกชิ้นค่ะ
อ่า กินง่ายๆเลยเนาะอ่าครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำแกงปลาตะเพียน ของน้องเอมครับ แล้วก็ต้องมาหั่นซอย ละเอียดละเอียดก่อนเพื่อจะสับ หั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็สับนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครไม่ชอบกินหนังก็เอาออกนะครับแล่เอาออกแต่นี้ใส่ไปหมดเลย นี่ครับน้องเอมสับเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปเราก็จะ
ตำแล้วก็ปรุงรสนะคะ
โอเค ใส่ครกลงไปเลย ปรุงรสด้วย
เกลือ พริกไทยป่น ผงชูรสค่ะ ขาดไม่ได้ แล้วก็ผงปรุงรสจ้ะ
โอเคใส่ไป
ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็มีรากผักชีนะคะ
เพิ่มความหอมอีกหน่อย
ค่ะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็ตำค่ะ ใส่แป้งข้าวโพดด้วยนะคะ เพื่อความเหนียวค่ะ ใส่ลงไปด้วย
ให้เหนียวแล้วเกาะตัวให้ดียิ่งขึ้นนะครับนี่ใส่ไปเลย โอ้โหดูดไหม ดูดเลยเนี่ย เริ่มเหนียวยังน้องเอ็ม
เริ่มเหนียวแล้วค่ะ
เหนียวแล้วไม่ต้องเหนียวมากนะ <laughs> เอาแค่นี้พอตำตั้งห้านาทีพอครับท่านผู้ชมถ้าอยากได้เหนียวเยอะๆก็ตำนานๆแล้วกันครับวันนี้แค่นี้พอไป
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะตำพริกแกงนะคะ พริกแกงของเราก็มี พริกแห้งค่ะ ใช้เป็นพริกแห้งนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็กระเทียม กระเทียมกับข่านะคะ ใส่ลงไปตำก่อนเลย ส่วนหอมเดี๋ยวเราค่อยตำทีหลัง ใส่หอมลงไปเลย
ครับตำพอหยาบๆพอครับ ไม่ได้แล้วครับ
ใส่พริกแกงที่เราตำไว้ลงไปนะคะ
แกงลงไป
ปรุงด้วยเกลือค่ะ
เกลือลงไป
น้ำปลา ผงชูรส รสดี แล้วก็ใส่ผักลงไปก่อนนะคะ
แกงสไตล์ลาวๆที่ขาดไม่ได้เลย
น้ำปลาร้าค่ะ
นี่
ดีคัก
ยี่ห้อดีคักนะครับใส่ลงไป พระเอกเลยพระเอกเลยอีกอีกอีก แกงลาวๆต้องปลาร้าหนักๆหน่อยงานนี้ <laughs> ต้องการผักไปเปื่อยนะครับก็เลยใส่ผักลงไปก่อนนะครับ นางเอกชอบกินผักเปื่อยนะ ฟันไม่ค่อยดีใช่ไหม
ผักไม่เปื่อยมันติดฟัน
นี่ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นปลาตะเพียน ปั้นใส่ไปเลย นี่แล้วส่วนที่ปั้นไปแล้วเนี่ย <laughs> ใส่ใบมะกรูดลงด้วยครับ ใส่ไปนี่หอมๆเลยเนี่ย ลูกชิ้นเริ่มสุกแล้วนะครับลองดูดูดิหน้าตาเป็นไงลูกชิ้นโอ้โห เป็นปั้นๆเลยครับท่านผู้ชม หอมกลิ่นปลาร้ามาเลยนะครับ น้ำลายแตกเลยเนี่ยถ่ายไปด้วยน้ำลายไหลด้วย โอ้โหมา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 วุ้นเส้นลงวุ้นเส้นลงวุ้นเส้นลงไปครับนี่ ว้าว ใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งนะครับแช่น้ำก่อน ให้มันนิ่มนิดนึงใส่ลงไปไม่ต้องนานนะครับ นาทีเดียวก็สุกแล้วครับ นี่ใบแมงลักลงไปเลยครับขั้นตอนสุดท้ายแล้ว หอม โอ้โหวุ้นเส้นหลงในดง ลูกชิ้นนะนี่โอ้โห มาเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปแซ่บกันครับท่านผู้ชม โอ้ดูครับท่านผู้ชม น่ากินมากเลยครับ หนาแน่นไปด้วยลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นปลาตะเพียนนี่โอ้ แซ่บๆเลยมาครับ กินข้าวกัน นะครับท่านผู้ชมได้เวลาแซ่บกันแล้วนะนี่ฝีมือน้องเอมเลยน้องเอมแกง ลาวๆโดยสาวลาวนะ เขาเรียกอะไรนะ
แกงปลาตะเพียนวุ้นเส้น
อ๋อแกงปลาตะเพียนวุ้นเส้น ก็ เอาปลาตะเพียนมาทำเป็นลูกชิ้นนะสไตล์ลูกชิ้นแล้วก็แกงลาวๆใส่น้ำปลาร้าเนี่ยแหละลาวของแท้เลยนี่ครับ ดูดูดู โอ้โห นี่ มา วิตังให้
โอ้ตักให้ด้วยขอบคุณค่ะ
อืมท้ายด้วยบริการ
โอ้
บริการทำกับข้าวให้พี่กินนะ
ดีจริงๆ
อืม นี่เอาไปเลย ลูกชิ้นเน้นๆวุ้นเส้นตักยังยาก อ่า จัดไป ใส่แซ่บ ลองกินฝีมือตัวเองดิ เมื่อกี้ว่าชิมว่ามันอร่อยแล้วแต่ว่าใส่วุ้นเส้นไปนานแล้ว อืม
แซ่บมากค่ะอื
นี่แซ่บมากเลย
ม
มา ลุยลุยกันครับ
โลโก้ของช่องแซ่บแซ่บมาก
อืม แซ่บมาก ดู ตักน้ำหน่อย
อืม
เป็นไง โอ้ยกลืนน้ำลาย
เนื้อเนื้อเด้งมาก
เด้งไหม
เด้งมาก
น้องๆน้องๆปลากายเลยไหม
อือหือ
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลองซดน้ำก่อน อือหือ อร่อยจริงครับท่านผู้ชมแซ่บเลย อือหือสุดยอดจริง นะลองลูกชิ้นบ้างลูกชิ้นเนี่ย
เส้น
อืม
นะดีไหม
อร่อยอร่อยอร่อยมากครับท่านผู้ชม ไม่มีกลิ่นคาวเลย และด้วยเอกลักษณ์ของเนื้อปลาตะเพียนนะครับเขาจะมีความหวานความมันในตัวของมันนะ ถ้าคนเคยกินปลาตะเพียนสดๆนะจะรู้ เพียงแต่ว่าปลาตะเพียนตระกูลเนี้ยปลาประเภทเนี้ยก้างมันจะเยอะแต่เราก็รู้จักเทคนิควิธีการทำนะครับ บอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนแซ่บ <laughs> แซ่บแซ่บ
อืม
คุณเส้นเหรอ อืม ไม่กินแล้วข้าว <laughs> กินวุ้นเส้นเนี่ย <laughs> ตักข้าวมา กินอย่างนี้อร่อยครับ เด้งครับเหนียวน้องๆปลากายนะครับเนี่ย มา อืม เดี๋ยวโอกาสหน้านะ จะพาน้องเอมไปตกปลาด้วย เคยน้องเอมเคยไปตกปลานะตีเหยื่อปลอมก็เป็นนะเนี่ย <laughs> แต่ ไปครั้งแรกยังได้ตัวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพาน้องเอมไปครับ พาแม่ครัวของร้านนะแล้วแซบไปลงเรือแซบนะแล้วก็ทำเมนูแซ่บๆให้ท่านผู้ชมดูโอกาสหน้าเดี๋ยวพาน้องเอมไป กลัวไหมกลัวน้ำไหม
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวนะกลัวกลัวแดดไหม
กลัวแดด
กลัวแดด <laughs> กลัวแดดจะใส่เสื้อแขนยาวนะนะครับ โอกาสหน้าได้เห็นน้องเอมไปซิ่งเรือกับผมแน่นอนครับก่อนหน้านี้เคยไปแล้วครับแต่ว่าไม่ได้ถ่าย YouTube นะครับ อืม แซ่บมาก
เพิ่มนะจ๊ะเพิ่ม อืม
เครื่องอะไร อร่อยของแท้ <laughs> ไม่เคยทำครับเมนูนี้ เพราะว่าปลาตะเพียนเพิ่งเอามาทำลูกชิ้นครั้งแรก <laughs> เติมหน่อยเติมหน่อย อืม
พ่อไม่ได้กินละ
<laughs> แซ่บๆเลยครับนี่คำใหญ่ๆเลย นี่แหละตัวชูโรง น้ำปลาร้าดีคักนะ ของเครือสตาร์เวลนะของบริษัทเพื่อนกันนะเอามาโฆษณาให้แล้วก็เอามาใช้ที่ร้านครับแซ่บจริงครับผมน้ำปลาร้าดีคักแซ่บแน่
อร่อยเพราะใครเนี่ย
อืมอร่อยเพราะน้ำปลาร้าด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเพราะฝีมือน้องเอ็มปรุงด้วย <laughs> อืม
อร่อยพอดีค่ะ
นะครับแซ่บๆต่อ นี่ครับไม่ได้ทำอาหารเมนูแซ่บๆบนเรือก็มาต่อเมนูแซ่บๆท้ายคลิปที่ร้านได้ครับผม วันนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะนานไปนะ ฝนทำท่าจะลงแล้วครับ ไปครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามรับชมช่องแซ่บในซอยโคราชครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผมเจอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย แซ่บๆ